สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวหมูยอสกลนครนะคะ หมูยอแผ่นสกลนคร อืม เพิ่งเคยกินครั้งแรกเนาะที่เป็นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้เนาะ นี่จ้ะ ก็จะมีอย่างอื่นด้วยเนาะกุนเชียงนะคะ หม่ำหมูหม่ำเนื้อนะจ้ะกินกับผักจ้ะ จ้ะ กับผักโหระพา มะเขือพวงนะคะ กระเจี๊ยบชะพู ผักสลัดนะ ถั่วฝักยาวจ้ะเพื่อนๆ จะมาบอกว่ารสชาติอร่อยมาก หมูยอสกลนครนะคะ ใครเคยกินหมูยออุบลแล้วก็ลองไปกินหมูยอสกลนครเนาะจ้ะ อืมเรากินแล้วเรายังอยากกินอีกเลยเนี่ยจ้ะพี่สาวพี่ชายนะคะ จากสกลขอนแก่นเขาซื้อมาฝากนะจ้ะ อืมอร่อยเลยเนาะพี่เขาเลือกแต่ของอร่อยอร่อยมาให้น้องกินเนาะสงสัยกลัวน้องจะผอม จ้ะอันนี้ก็ซื้อมาฝากพ่อฝากแม่เนาะพ่อแม่ก็แบ่งมาให้เรากินนะ จ้ะอืมกินกันทั้งครอบครัวจ้ะ ดูสิ อร่อยมากจ้ะ แผ่นหนึ่งเนาะใหญ่มากๆก็ตัดแบ่งเป็นสี่ สี่ส่วนเนาะแบ่งกันกินได้สี่คนเลย อืมสี่บ้านเลยจ้ะเยอะแยะจ้ะอืมดูสิเยอะมากเลย อร่อยด้วยจ้ะเดี๋ยว จิ้มสิซ่อมมาจิ้ม อืม จ้ะเพื่อนๆจ้ะ อืมจ้ะ น่ากินมากอร่อยจ้ะ เออ พอดีเลยช่วงนี้เนาะต้องเข้าสู่วงการลดน้ำหนักนะ <laughs> จ้ะก็กินผักกินหมูนะเอ้ยเข้ากันพอดีเลยจ้ะนี่จ้ะน่ากินมากๆมาทานด้วยกันค่ะต้องขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆจากสกลขอนแก่นที่นำของอร่อยๆมาฝากนะคะ กินกับผักสดๆในสวนของเราเนาะ ผักสดปลอดสารพิษในสวนของเราเองปลูกเองนะคะ เยอะแยะมากมายจ้า มาทานด้วยกันค่ะ